สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัย ห้องเรียนออนแอร์วิชาคณิตศาสตร์ ผมอาจารย์เก่งวิบูลย์ธัญจากภาควิชาคณิตศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์ วันนี้เราจะมาพูดถึงตรีโกณมิติตอนที่ ห้า เรามาเริ่มกันเลยนะครับ
วันนี้เราจะมาดู inverse นะครับของฟังก์ชันตรีโกณมิติกันนะเรามาเริ่มที่ sin x ก่อนนะครับนะ สิ่งที่เราจะนิยามนะครับก็คือเราจะถ้าสมมุติเรามี y เท่ากับ sin x นะเราก็อาจจะหา inverse นะครับนะ inverse ของฟังก์ชัน sin x คืออะไร ทีนี้ถ้าเกิดเรามองภาพนะครับกราฟของ sin x เนี่ย นะถ้าเกิดเรา วาดกราฟกราฟของมันเนี่ยนะครับไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับนะกราฟมันมีคาบ นะครับในเป็นลักษณะนี้ นะครับนะพอมันไม่เป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับสิ่งที่ เราจะทำได้นะครับก็คือเราจำกัดค่านะครับจำกัดค่าโดเมนนะครับในส่วนที่ให้มันเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนที่เราจะ จำกัดค่าของมันนะครับนะ สิ่งที่เราดูจากรูปนะครับก็เห็นได้ชัดว่าเราก็ เลือกตัวที่มันอยู่ตรงกลางนะครับนะก็คือเส้นสีเขียวตัวนี้นะก็คือจุดนี้นะครับก็คือจะเป็นลบพายส่วนสองนะถึงจุดนี้นะครับก็จะเป็นพายส่วนสองนะครับที่เราทำเลือกเส้นสีเขียวตัวนี้นะครับหนึ่งนะมันก็ครอบคลุม range นะครับของ sin x ทั้งหมดนะครับนะแล้วก็ ค่าของ x นะครับอยู่ในช่วงลบพายส่วนสองก็มีความสมมาตรนะครับนะเพราะฉะนั้นเราถ้าเราจำกัดนะครับโดเมนของ sin x ให้เป็นตัวนี้นะครับนะเราก็จะได้ฟังก์ชัน inverse นะครับนะที่เป็น inverse ของฟังก์ชันสีเขียวนะครับสีเขียวเนี่ยฟังก์ชันสีเขียวเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะเพราะฉะนั้นโดยปกติแล้วมุมเราก็จะเรียกเป็นมุมเซตานะครับนะเพราะฉะนั้นบางทีนะเวลาเราเขียนนะครับเราชอบเขียนว่า x นะครับ นะเท่ากับ sin เซตา นะครับนะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเราจำกัดค่ามาแล้วมันเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเราก็ย้าย sin นะครับเป็น inverse ของ sin นะครับ x นะครับเท่ากับ theta แต่ทีนี้ เราต้องระวังสัญลักษณ์นี้นิดนึงนะครับนะ sin ยกกำลังลบหนึ่งนะปกติแล้วเราเราเราจะเขียน sin ยกกำลัง สอง x เนี่ยนะครับอย่างเช่นยกกำลังสองแบบนี้เราก็จะแทน sin x ทั้งหมดกำลังสองนะหรือว่า sin ยกกำลังลบหนึ่ง x แบบนี้เนี่ยนะครับนะบางทีสัญลักษณ์นี้เขาจะสงวนไว้ นะครับใช้นะครับสำหรับฟังก์ชัน inverse นะครับก็คือสมมุติเรามี f ถูกไหมครับเราก็จะมี f inverse นะครับเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์นี้ก็จะ สงวนไว้ใช้สำหรับ inverse ของฟังก์ชัน sin นะครับแต่ว่าในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายของเรานะครับ นะสัญลักษณ์เพื่อให้มันไม่สับสนนะครับเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเป็นเศษหนึ่งส่วน sin x นะครับโดยปกติแล้วเศษหนึ่งส่วน sin x นะครับหรือ sin กำลังลบหนึ่งแล้วก็มักจะเขียนเป็น sin x นะทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งนะครับนะแบบนี้จะดีกว่านะครับนะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า สัญลักษณ์ arc sin นะครับก็อาจจะทำให้ inverse ของฟังก์ชัน sin ก็อาจจะทำให้ พวกเราสับสนได้นะครับนะเพราะฉะนั้นในระดับ มัธยมศึกษาตอนปลายนะครับหนังสือเรียนสสวทนะครับก็เลยใช้สัญลักษณ์ arc sin inverse ตัวนี้นะครับเขียนว่า arc sin นะครับ arc sin x แทน นะเพราะฉะนั้น arc sin ก็คือ inverse นะครับนะเราก็ต้องเลือกนะครับจริงๆแล้วเราอาจจะ เลือกเป็นส่วนไหนก็ได้นะครับนะขอให้มันเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับนะอาจจะเลือกส่วนที่เป็นสีแดงแบบนี้ก็ได้ นะครับนะขอให้มันครบนะครับหรือเลือกส่วนที่เป็นสีแดงส่วนนี้ก็ได้นะครับนะแต่ว่า ตัวที่เขาใช้กัน ก็คือจะเป็นเส้นสีเขียวตรงกลางตรงนี้ นะครับนะ ซึ่ง หลายๆส่วนนะครับที่เราใช้นะครับนะก็ สามารถที่จะ เรียกแต่ละส่วนว่าเป็น branch นะครับนะเป็น branch ของ inverse นะครับของ sin x ได้นะครับนะขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือก branch ไหนนะแต่ branch ที่เราเลือกนะครับก็คือสีเขียวตรงนี้นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เรานิยามนะครับนะ เข้าใจตรงกันนะครับว่าเป็นนิยามของเรานะครับก็คือ ค่าของ เวลาเราเขียน x นะครับเท่ากับ sin theta นะครับนะก็ต่อเมื่อนะครับ theta นะครับเท่ากับ arc sin ของ x นะครับนะซึ่ง theta ค่า theta นะครับ นะก็คือ มุมตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือ theta นะครับอันนี้ก็คือ x นะมัน theta นั้นนะครับจะอยู่ในช่วง ปิดลบพายส่วนสองนะครับจนถึงพายส่วนสองนั่นเอง นะเพราะฉะนั้น เราก็จะใช้ค่าค่านี้นะครับในการที่ จำกัดโดเมนนะครับพอจำกัดโดเมนมันเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง นะครับนะแล้วก็ทั่วถึงนะครับช่วงปิดลบหนึ่งถึงหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มี inverse นะครับเราก็จะได้ arc sin นะซึ่ง arc sin x นะครับก็จะกลายเป็น theta นะครับแล้ว theta ก็อยู่ระหว่าง ลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสองนะครับทีนี้ค่า x แน่นอนนะครับค่า x ก็จะอยู่ระหว่างลบหนึ่งถึงหนึ่งนะครับนะถ้าเกิดเรา วาดกราฟนะครับของ ตัว arc sin x นะครับนะมันก็จะเหมือนกับเราเปลี่ยนบทบาทนะครับนะเปลี่ยน แกน x ให้เป็น theta นะครับเพราะว่า inverse นะครับแล้วก็เปลี่ยน แกน theta ให้เป็นแกน x นะครับเปลี่ยนบทบาทนะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็จะดูค่าที่มันวิ่งนะครับถ้าเกิดเรามอง นะครับ x นะครับมันวิ่งเข้ามาในลักษณะนี้นะครับนะ theta นะครับอยู่ทางด้านนี้นะครับนะเพราะฉะนั้น ตัวนี้นะครับเวลาที่วิ่งนะครับมันก็จะไปแนวลักษณะแนวนี้ นั่นเองนะครับนะก็คือไปโค้งๆนะครับที่เซตานะครับโค้งแบบนี้นะครับนะตรงเซตานะครับ มันก็จะวิ่งโค้งแบบนี้ตรง เซตาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น inverse function นะครับถ้าเกิดเราวาดกราฟนะครับ นะหรือวาดกราฟของ arc sin x นะครับมันก็จะเป็นส่วน ลักษณะนี้ นะครับนะเพราะฉะนั้นค่า range นะครับมันก็จะอยู่ระหว่างลบ pi ส่วนสอง นะครับถึง pi ส่วนสอง นะครับนะแล้วก็ ค่า x นะครับก็จะอยู่ระหว่างลบหนึ่งถึงหนึ่ง นะครับก็ สลับกันนะครับนะจริงๆแล้วถ้าเราวาดกราฟนะครับของ arc sin x นะครับ กับ sin theta นะครับมันก็จะสมมาตรนะกับเส้นตรง y เท่ากับ x นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสมบัติทางเรขาคณิตของ ฟังก์ชัน f นะครับกับ ฟังก์ชัน inverse ของ f นั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็น arc sin นะครับนะพอเรามี arc sin ในลักษณะนี้นะครับเนื่องจากมันเป็น inverse นะครับนะของกันและกันนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะได้นะครับนะเราก็จะได้ว่า ถ้าผมเอา sin นะครับนะแล้วก็ใส่ arc sin x เข้าไป มันก็เหมือน f เจอ f inverse นะครับมันก็จะตัดกันได้ถูกไหมครับนะเป็น arc sin sin ของ arc sin x นะก็จะได้ x นะครับนะแต่ว่า x ตัวนี้ อยู่ในโดเมนของ arc sin นะครับนะเพราะฉะนั้น x ก็อยู่ในช่วง ลบหนึ่งถึงหนึ่ง นะครับ ลบหนึ่งถึงหนึ่ง นะครับแล้วก็ตัว arc sin นะครับนะเอา arc sin นะครับใส่ sin x เข้าไปนะครับก็ f inverse เจอ f นะครับนะก็จะเป็น x เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราจะให้ ดีๆนะครับก็คือ เปลี่ยนเป็นเซตาก็ได้นะครับอันนี้ sin theta นะครับอันนี้ก็เป็นเซตาเท่ากับเซตา นะครับนะตัวนี้เซตานะครับก็อยู่ระหว่างลบพายส่วนสองจนถึงพายส่วนสองนั่นเอง นะครับนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็จะมีตัวที่ ได้ออกมานะครับสำหรับการจัดนะครับโดเมนนะครับการจัดโดเมนของ จำกัดโดเมนนะครับของ sin เพื่อให้มี arc sin นั่นเองนะครับมันโดเมนที่จำกัดก็คืออยู่ในช่วงลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสอง นะแล้วก็จะทำแบบนี้กับ ตัว โคไซน์นะครับนะหรือว่า cos ได้เหมือนกัน นะครับนะแต่ก่อนอื่นก็คือลองมาดูตัวอย่างนะครับนะตัวอย่างในการ คำนวณนะครับนะตัวอย่างในการคำนวณ นะก็ สิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือ สมมุติว่าผมจะคำนวณ ตัวอย่างนะครับนะหลังจากที่เรานิยามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูตัวอย่าง นะครับนะถ้าเกิดสมมุติผม จะหานะครับนะ arc sin นะครับ arc sin ของ sin นะครับ pi ส่วนสี่ นะครับนะก็แน่นอนนะครับตัวนี้ก็ใช้ สูตรที่สองนะครับนะเซตาก็อยู่ในช่วงลบพายส่วนสองลบพายส่วนสองนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ได้พายส่วนสี่ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติผม แทนที่จะหา arc sin ของ sin พายส่วนสี่นะครับผมหา arc sin นะครับนะแล้วก็ sin นะครับของห้าพายส่วนสี่ นะครับ sin arc arc sin ของ sin ห้าพายส่วนสี่ นะครับตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะก็คือ มันไม่เท่ากับห้าพายส่วนสี่นะครับไม่เท่ากับห้าพายส่วนสี่เพราะว่า จริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดเราจะมองนะครับนะจะมองค่า ของ arc sin เนี่ย นะซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเงื่อนไขของ arc sin นั้น นะครับนะก็คือมันอยู่ในช่วงนะครับนะนี่ก็คือ theta ตัวนี้ก็คือ arc sin นะครับนะ arc sin มันอยู่ในช่วง ลบพายนะครับส่วนสองจนถึงพายส่วนสองนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเท่ากับห้าพายส่วนสี่ นะครับเป็นไปไม่ได้ที่จะเท่ากับห้าพายส่วนสี่นะเพราะฉะนั้นนะครับไอ้ตัวนี้เราก็ต้องคำนวณดีๆนะครับอย่าไปคิดว่า arc sin กับ sin นะครับมันเป็น invert ซึ่งกันและกันก็เลยตัดกันได้นะอย่าลืมว่า arc sin ตัวนี้นะครับนะเรานิยามก่อนหน้านี้นะเป็น branch นะครับให้เป็น branch ของตัวนี้ นั่นเองนะครับนะพอเป็น branch ของตัวนี้แล้วนะครับ นะค่าของมุมนะครับจะอยู่ลบพายส่วนสองจนถึงพายส่วนสองซึ่ง ห้าพายส่วนสี่นะครับห้าพายส่วนสี่มันเกินพายนะครับมันก็คือพาย บวกกับพายส่วนสี่นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็เป็นพายบวกกับพายส่วนสี่ ก็อยู่ในแถวๆนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เกิดเราตัดโดเมนนี้ก็ก็ ก็เป็นอีก branch หนึ่งนะครับเป็นอีก branch หนึ่งเราก็จะอาจจะตอบห้า ห้าพายส่วนสี่ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ต้องดูนะครับว่า branch ตัวนี้นะครับคืออะไร นะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในในวิชาคณิตศาสตร์เนี่ย นะเราสามารถที่จะหานะครับนะหาสิ่งที่เรียกว่าคือเราอาจจะนิยามนะครับสิ่งที่เรียกว่า multi value function ก็ได้ นะครับนะ multi value function ก็คือ ฟังก์ชันที่ มันมีค่าหลายค่านะครับก็คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่ฟังก์ชันนะครับเป็นฟังก์ชันหลายค่านะครับนะเพราะฉะนั้น arc sin จริงๆแล้วนะครับนะเนื่องจากมันมี branch หลาย branch นะครับ นะเพราะฉะนั้นอาจจะ มีค่าหลายค่าก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ branch ไหนนะครับนะค่ามันอยู่ลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสองนะครับหรือให้มันอยู่ช่วงพายส่วนสองนะครับถึงสามพายส่วนสองก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแต่แต่อย่างไรก็ตามนะครับนะกลับมาดูที่เราทำตรงนี้ก่อนนะครับนะในนิยามดั้งเดิมของเรานะครับ arc sin ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ค่าที่อยู่ในช่วงลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสองนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เราต้องปรับก่อน นะครับนะถ้าเกิดเราจะพยายามใช้สูตรนี้ได้เนี่ยไอ้เซตานะครับต้องอยู่ในช่วงลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสองนะเพราะฉะนั้นผมก็ต้องปรับก่อนว่าไอ้ไอ้เจ้าไซน์ห้าพายส่วนสี่เนี่ยนะครับมันจะเท่ากับไซน์ของอะไรนะที่อยู่ในช่วงลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสองนะครับนะซึ่งเราก็สามารถที่จะวาดวงกลมหนึ่งหน่วยได้นะครับแล้วก็วาดวงกลมหนึ่งหน่วย นะครับนะไซน์ห้าพายส่วนสี่ไซน์ห้าพายส่วนสี่มันก็คือ พายนะครับนะ แล้วก็บวกกับพายส่วนสี่ นะครับพายบวกกับพายส่วนสี่ แต่ถ้าเราต้องการให้มุมนะครับมันอยู่ลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสองนะครับเพราะมันก็ต้องเป็นพายส่วนสองตรงนี้นะครับเราคิดมุมเล็กที่ทำกับแกน x นะครับนะแต่ว่า มุมตรงนี้นะครับนะ ไซน์ของห้าพายส่วนสี่นะครับ นะจริงๆแล้วตัว ค่าของไซน์ของห้าพายส่วนสี่มันก็คือไซน์ของพายส่วนสี่นะครับแต่ว่าเผอิญนะครับ quadrant นี้นะครับค่าไซน์คือค่า y ติดลบ นะครับนะเพราะฉะนั้นมันก็คือเป็นลบไซน์ของห้าพายส่วนสี่ นะครับแต่เป็นลบพายของไซน์ห้าขออภัยเป็นลบไซน์ของพายส่วนสี่นะครับแต่ว่าไซน์เป็นฟังก์ชันคี่นะครับนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นไซน์นะครับนะลบลบของไซน์พายส่วนสี่กลายเป็นไซน์ของลบพายส่วนสี่นั่นเอง นะครับนะเพราะฉะนั้นตัวนี้สิ่งที่เราทำได้นะครับก็คือ เราก็จะได้ว่า นะครับสิ่งที่เราได้นะครับก็คือ เราจะเขียน arc sin นะครับของ sin ห้าพายส่วนสี่นะครับมันก็จะเท่ากับผมเปลี่ยนเป็น sin ของลบพายส่วนสี่ นะแต่ว่าตัวนี้นะครับนะค่าของลบพายส่วนสี่มันอยู่ในช่วงนี้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่แท้จริงแล้วนะครับมันก็คือลบพายส่วนสี่นั่นเองนะครับไม่ใช่ห้าพายส่วนสี่นะครับนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ ต้อง ระวังนะครับว่าเงื่อนไขที่เขาใช้นั้นนะครับคือเงื่อนไขของอะไรนั่นเองเงื่อนไขของ ค่า range นะครับของ arc sin นั้นนะครับอยู่ใน มุม radian ในช่วงไหนนะครับแต่ว่าช่วงตรงนี้นะครับเป็นตัวที่ universal นะครับเป็นตัว standard ที่เขาใช้กัน นะครับนะโดยเฉพาะใน หนังสือสสวทนะครับก็ใช้ตัวนี้นะครับมาดู arc cosine ต่อนะครับ ทีนี้ arc cosine ก็ เราอาจจะทำโดยการวาดรูปก็ได้นะครับอาจจะทำโดยการวาดรูปก็ได้ นะก็คือวาดกราฟของ cosine นะครับหรือว่าเราอาจจะนิยามมันเป็นลักษณะนี้ก็ได้นะครับนะถ้าเกิด เรามองนะครับจาก สูตรนะครับนะถ้าเกิดเรามี sin นะครับของ พายส่วนสอง นะครับลบเซตาตัวนี้มันคือ cosine เซตานะครับเป็น co-function นะครับ sin กับ cosine นะครับหรือ cosine ของพายส่วนสอง นะครับลบเซตานะครับเท่ากับ sin เซตานะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้ relation นี้นะครับมาช่วยในการนิยามของ arc โคไซน์ได้นะครับนะเราอาจจะทำได้ดังนี้นะครับก็คือเราอาจจะ ดูถ้าเกิดสมมุติเราต้องการหา นะครับถ้าเราให้ x นะครับเท่ากับโคไซน์เซตา นะครับเท่ากับ x เท่ากับโคไซน์เซตานะครับนะสิ่งที่เราต้องการก็คือเราจะเขียนเซตานะครับให้เป็น arc cosine x นะแต่เราจะดูมุม นะว่ามุมมันอยู่ในช่วงไหนนะครับนะมุม radian เซตาในช่วงไหนนะเราก็ไปใช้สิ่งที่เรานิยามแล้วนะครับสำหรับ arc sin นะครับ ซึ่ง cosine เซตานะครับก็สามารถเขียนเป็น sin นะครับของ pi ส่วนสองลบเซตาได้ นะเพราะฉะนั้น x ในที่นี้นะครับจาก x นะที่เขียนได้ในรูปของ sin ของ pi ส่วนสองลบเซตานะมัน x นะครับก็จะเท่ากับ arc sin ของขออภัยนะครับจาก x เท่ากับ sin ของ pi ส่วนสองลบเซตานะครับนะมันสิ่งที่ผมได้ก็คือเอา sin นะครับโยกมาทางฝั่งซ้ายนะครับก็จะกลายเป็น arc sin x นะครับเท่ากับ pi ส่วนสองลบเซตานะแต่สิ่งที่เราต้องการหา นะครับก็คือเราต้องการหาเซตาตัวนี้นะครับเซตามันเหมือนจะเป็น arc cosine นะครับถ้าย้าย cosine มาฝั่งนี้ นะครับนะเพราะฉะนั้นเซตานะครับก็จะกลายเป็น pi ส่วนสองลบกับ arc sin x นั่นเอง นะครับนะเพราะฉะนั้นทางหนึ่งที่เราสามารถที่จะนิยามได้นะครับก็คือนิยาม arc cosine นะครับ arc cosine x นะครับเราก็อาจจะนิยามให้เป็น pi ส่วนสอง นะครับลบกับ arc sin x ก็ได้ นะครับ arc sin x นะทีนี้เรามาดู ค่า arc cosine นะครับว่า มุมมันจะอยู่ใน radian มันจะอยู่ในช่วงไหนถึงช่วงไหนบ้าง นะครับนะถ้าเกิดเราพิจารณาตัว arc sin นะครับ arc sin มัน arc sin นะครับ นะมันอยู่ระหว่าง pi ส่วนสองนะครับ ตั้งแต่ลบ pi ส่วนสองถึง pi ส่วนสอง นะครับนะเพราะฉะนั้นผมว่าลบคูณตลอด นะครับ เครื่องหมายก็กลับข้าง นะครับก็กลายเป็น pi ส่วนสองนะครับอันนี้กลายเป็นลบ pi ส่วนสอง นะครับแล้วผมว่า pi ส่วนสองบวกนะครับ ตลอดนะครับก็จะกลายเป็น pi นะครับนะก็กลายเป็น pi ส่วนสองลบ arc sin x นะครับมากกว่าเท่ากับเหลือตัวนี้เหลือ pi ส่วนสองลบ pi ส่วนสองกลายเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นผมก็อาจจะเขียนใหม่นะครับกับ ข้างอสมการนะครับตัวนี้คือโคไซน์ ก็คือโคไซน์ arc cosine นะครับ arc cosine x นะครับก็จะอยู่ช่วงสู่ขออภัยนะครับตัวก็จะกลายเป็น pi นะครับกลายเป็น pi จนถึงศูนย์นั่นเอง นะครับตั้งแต่ศูนย์ถึง pi นั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรานิยามเป็นตัวนี้นะเราก็รู้ว่าไอ้ไอ้มุมที่เราจะเลือกเนี่ยนะครับมันควรที่จะเลือก อยู่ในช่วงศูนย์ถึง pi นะครับนะซึ่งถ้าเกิดเราดูจากกราฟมันก็โอเค นะครับกราฟไซน์กับกราฟโคไซน์นะครับกราฟโคไซน์ก็เป็นลักษณะนี้ นะครับนะทีนี้ถ้าเกิดเราเลือกศูนย์ถึง pi นะครับศูนย์ นะครับนะ อันนี้ก็คือ pi ส่วนสองแล้วก็ถึง pi นะครับจุดนี้ก็คือเป็น pi นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็เลือก branch นะครับให้เป็นส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้น inverse ของมันนะครับนะก็ จะเป็น arc cosine นะครับนะก็จะอยู่ถ้ากราฟของมันนะครับนะอันนี้ก็เปลี่ยนจาก เซตาเป็น x นะครับนะอันนี้ก็เปลี่ยนจากอันนี้เป็นเซตาอันนี้เป็น x นะครับมันกราฟมันก็จะเป็นลักษณะ ลักษณะแบบนี้ นะครับนะอันนี้ก็คือ arc cosine นะครับก็คือมันลงไปข้างล่างทางเซตานะครับนะจาก x เป็นหนึ่งแล้วก็ลงไปข้างล่างไปทางเซตานะครับนะ อันนี้ก็คือจาก x เป็นหนึ่งนะครับนะแล้วก็ลงไปข้างล่าง นะครับอันนี้มุมวิ่งไปหาเซตานะครับนะแล้วก็ลงไปข้างล่างแล้วก็ตัดแบบนี้นะครับ x เป็นหนึ่งลงมาข้างล่างนะครับไปหาเซตานะครับ x เป็นหนึ่งลงมาข้างล่างหาเซตา นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น arc cosine นะครับนะซึ่งเราก็จะเห็นว่า ถ้าเราวาดในแกนพิกัดเดียวกันเซตากับ x มันก็จะสมมาตรนะครับกับ เส้นตรง y เท่ากับ x นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสรุปนะครับสรุปก็คือ เราก็จะได้ ว่านะครับ นะ เซตานะครับเท่ากับ arc นะครับ cosine นะครับหรือว่า arc cos x นะครับนะก็จะเป็นมุมนะครับที่อยู่ในช่วงศูนย์ถึง pi นั่นเอง นะครับนะซึ่งตัวนี้ก็จะเหมือนเขียนกับนะครับ cosine theta เท่ากับ x นั่นเอง นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ arc cosine นะครับนะทีนี้เรามาดู arc tangent กันบ้างนะครับนะ เราก็จะพยายามนิยามนะครับในเทอมของ sin นะครับนะถ้าเราจะนิยามในเทอมของ sin นะครับ นะสำหรับ arc tangent นะครับนะเราก็ลองมาดูนะครับว่าจะทำอย่างไร นะซึ่ง ตัวที่ เรา มีแล้วนะครับก็คือ ถ้าเกิดสมมุติเราต้องการให้ เซตานะครับก็คือเรามี tan theta นะมี tan theta เท่ากับ x นะครับนะเพราะเราต้องการหาเซตานะครับนะมันเซตามันก็คือ arc tan x นะเพราะเราจะเขียนเซตาให้ได้นะครับให้อยู่ในรูปของ arc sin ให้ได้ นะครับซึ่ง arc sin เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าช่วงมันอยู่ในช่วงไหน นะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือเราก็ใช้สูตรนะครับนะ สิ่งที่เรามีเกี่ยวกับ sin นะครับนะแล้วก็มี cosine นะ tangent ก็อยู่รูปของ sin ส่วน cos นะครับเพราะเราก็จะได้ว่า sin theta นะครับส่วน cosine theta นะครับก็เท่ากับ x นั่นเองนะ sin theta ส่วน cosine theta คือ tan theta นะครับเท่ากับ x นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิด สมมุตินะครับผมย้ายข้างนะครับ ย้ายข้างก็กลายเป็น sin เซตานะครับเท่ากับ x cosine เซตานะครับถ้าเรายกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็น sin นะครับ กำลังสองเซตานะครับก็เท่ากับ x กำลังสองนะครับ โคไซน์กำลังสองเซตานั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิด เราต้องการนะครับให้มันอยู่ในรูปของ นะครับอยู่ในรูปของ arc arc sin นะครับนะให้อยู่รูปของ arc sin นะเพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนนะครับนะโคไซน์ นะครับให้เป็นโคไซน์กำลังสองนะครับให้เป็นหนึ่งลบไซน์กำลังสองเซตา นะครับเรามีโคไซน์กำลังสองบวกไซน์กำลังสองนี่หนึ่ง นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีตัวนี้ออกมานะครับ นะทีนี้ สิ่งที่ เราต้องการนะครับ นะสิ่งที่เราต้องการก็คือถ้าเกิดผม ย้ายข้างนะครับนะสมมุติว่าผมย้ายข้างตัว สมการตัวนี้นะครับ นะเราก็จะได้ออกมาเป็น x กำลังสองนะครับ นะเท่ากับ นะครับ x กำลังสองเท่ากับ หนึ่งส่วนนะครับหนึ่งส่วน ขอดูสมการตัวนี้นิดนึงนะครับก็คือ เราจะพยายามเขียนเซตานะครับให้อยู่รูปของ arc sin เพราะฉะนั้นเราจะเขียนเซตานะครับให้อยู่รูปของ arc sin ตัวนี้ก็คือเป็น x กำลังสองก็เท่ากับ sin กำลังสอง นะครับเซตานะครับส่วนด้วย หนึ่งเดี๋ยวผมต้องเขียน เซตาให้อยู่ในรูปของ x นะครับ นะมัน sin เซตาให้อยู่ในรูปของ x ให้ได้เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้ ก็จะกลายเป็น sin นะครับ sin กำลังสองเซตาเท่ากับ x กำลังสอง ลบ x กำลังสอง sin กำลังสอง เซตานะครับนะเพราะฉะนั้นผมก็ย้ายข้าง sin กำลังสองเซตานะครับบวก x กำลังสอง sin กำลังสองเซตานะครับ นะเท่ากับ x กำลังสองนะครับเพราะฉะนั้นผมดึง sin กำลังสองออกมาได้ นะครับตัวนี้ก็จะเหลือหนึ่ง บวก x กำลังสองนะครับเท่ากับ x กำลังสองนะเพราะฉะนั้นผมก็สามารถเขียน sin นะครับ sin กำลังสองเซตานะครับเท่ากับ x กำลังสองส่วนด้วยหนึ่งบวก x กำลังสองได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมี sin กำลังสอง นะครับเซตา นะครับเท่ากับนะครับ x นะครับส่วนด้วย หนึ่งบวก x x กำลังสองส่วนหนึ่งบวก x กำลังสอง นะครับ x กำลังสองส่วนด้วยหนึ่งบวก x กำลังสอง นะครับนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราได้ออกมานะครับก็คือถ้าเกิดสมมุติผมถอด square root ก่อนนะครับถอด square root ทั้งสองข้างนะก็จะกลายเป็น square root ของ x กำลังสองนะครับ ก็จะกลายเป็น square root ของ x กำลังสองนะครับส่วนด้วยหนึ่งบวก x กำลังสอง ตัวนี้ก็จะกลายเป็นค่าสมบูรณ์ของ x นะครับ นะส่วนด้วยนะจริงๆแล้วถอดมันต้องได้ค่าบวกลบนะครับนะเพราะฉะนั้น ตัวที่เราได้นะครับก็คือเป็น บวกลบนะครับนะถอด square root ตัวนี้ได้ค่าสมบูรณ์ออกมานะครับจริงๆแล้วก็คือถ้าเราจะเขียนบวกลบนะครับนะผมเขียนเป็น square root ตัวนี้นะครับ นะครับซึ่งก็คือค่าสมบูรณ์ตัวนี้ไปเลย นะครับแล้วมันก็จะกลายเป็นบวกลบ นะครับบวกลบ x นะครับส่วนด้วยหนึ่งบวก x กำลังสอง นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้นะครับก็คือเซตาตัวนี้นะครับ นะมันก็จะกลายเป็น arc sin นะครับนะก็อยู่ในฟอร์มของ arc sin แล้วนะครับ arc sin ของ x นะครับบวกลบ x นะครับส่วนด้วยหนึ่งบวก x กำลังสอง นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราดูมุม x <coughs> ดูค่า x นะครับค่า x ที่เป็นไปได้ นะครับนะมันก็จะมาอยู่ที่ค่า x นะครับนี้ค่า x เป็นบวกหรือเป็นลบก็ไม่มีปัญหานะครับนะครับเพราะว่า arc sin นะครับมุมมันอยู่ระหว่างลบหนึ่งถึงหนึ่ง นะแล้วถ้าเกิดเราดูค่านะครับของ x นะครับค่าสมมุติของ x นะครับส่วนด้วยหนึ่งบวก x กำลังสองเนี่ย จริงๆแล้วตัวนี้ค่ามันไม่มีทาง นะครับ ถึงหนึ่งนะครับค่าไม่มีทางถึงหนึ่ง นะมันมากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับค่าไม่มีทางถึงหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาตัวนี้นะครับนะถ้าผมเขียนน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งนะครับ นะค่าตัว ถ้าเกิดเราเทคนะครับนะสมมติค่า ค่า x นะครับมีค่ามากๆนะครับค่า x มีค่ามากๆนะครับตัวนี้ก็จะลู่เข้าสู่ศูนย์นะครับนะหรือว่าถ้าเกิดค่า x เป็นศูนย์ นะครับนะมันก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับนะเพราะฉะนั้นค่า x นะครับมันก็ อยู่ใน รูปนะครับของถ้าเกิด x เป็นศูนย์ก็ได้ศูนย์นะครับถ้า x เป็น infinity นะครับนะก็ได้ศูนย์เหมือนกันนะทีนี้สิ่งที่ เราต้องการจะหาก็คือเราจะหาว่าความเป็นไปได้นะครับของ x นั้นนะครับมีค่าเท่าไหร่นะครับก็คือหาค่าถ้า x มากกว่าศูนย์นะครับดูซิว่าค่า สูงสุดมันคืออะไรนะครับถ้า x น้อยกว่าศูนย์นะครับค่าต่ำสุดมันคืออะไรนะครับซึ่งเป็นฟังก์ชันคี่นั้นเรา ดูได้ไม่ยากอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนะครับเราก็ใช้ การหาอนุพันธ์ช่วยได้นะครับนะการหาอนุพันธ์ช่วยได้ ถ้าเกิดเราดู f(x) นะครับ นะเท่ากับนะครับ x ส่วนหนึ่งบวก x กำลังสอง นะครับนะเราหา อนุพันธ์นะครับ f prime ที่ x นะก็ได้ diff บนได้หนึ่งนะครับแล้วก็ล่างเฉยล่างนะลบ diff ล่าง นะครับได้ สอง เอ็กซ์ นะครับบนอยู่เฉยๆนะครับ นะแล้วก็ ส่วนล่างกำลังสอง นะครับนะซึ่งถ้าเกิดเรา diff ตัวนี้คำนวณออกมานะครับก็จะเหลือ หนึ่งลบ x กำลังสองนะครับส่วนด้วย หนึ่งบวก x กำลังสอง นะอันนี้ทั้งหมดกำลังสอง นะครับนะมันค่าวิกฤตนะครับก็มีอยู่สองค่านะครับก็คือหนึ่งกับลบหนึ่ง นะครับมีค่าคือหนึ่งกับลบหนึ่งนะครับ เรา จะดูนะครับก็คือคือเราสามารถเขียนเซตาอยู่ในรูปของ arc sin ได้นะครับนะแล้วก็เนื่องจากเซตานะครับมัน arc sin นะครับถ้าเราดูกราฟของ arc sin ดูกราฟของ arc sin นะครับนะมันก็อยู่ในช่วงของ ลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสองนะครับนะซึ่ง มันจะเป็น พายส่วนสองนะครับมันจะเป็นพายส่วนสอง ถ้าเกิด x เป็นหนึ่งนะครับนะถ้าเกิด x เป็นหนึ่งนะแต่ว่า ตัวนี้ถ้าเกิดเรา ดูนะครับมัน x ส่วนด้วยหนึ่งบวก x กำลังสองเนี่ยมันไม่มีทางถึงหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นค่ามัน ไม่มีทางไปถึงพายส่วนสองได้นะครับนะเพราะฉะนั้น ไอตัวเซตาตัวที่เป็น arc tangent นะครับ นะเดี๋ยว คราวหน้านะครับเรามาดูว่าค่า range นะครับของไอ้เจ้า arc sin ของตัวเนี้ยนะครับมันจะเป็นอะไรได้บ้างนะครับนะซึ่งจริงๆแล้วนะครับนะสิ่งที่เป็นไปได้นะครับก็คือเป็น อยู่ในช่วงลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสองนะครับ นะเดี๋ยวคราวหน้าเรามาพิสูจน์ตัวนี้กันนะครับนะว่า arc tangent นะครับที่อยู่ถ้า arc sin มันอยู่ในรูปนี้นะครับ arc tangent ก็จะอยู่ในช่วงลบพายส่วนสองนะครับถึงพายส่วนสองนะก็คือถ้าเกิด arc tan นะครับ arc tan ของ x นะครับขออภัยนะครับ arc tan ของ x นะครับเป็นเซตาถ้าอยู่ในฟอร์มนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพิสูจน์คราวหน้านะครับว่าอยู่ในช่วงลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสองนะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตรีโกณมิติตอนที่ห้าพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ